สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ChefLek Official นะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูของขนมปังกันค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบทานขนมปังนะคะ ลองนำสูตรนี้ไปทำทานดูที่บ้านค่ะ รับรองว่าได้ขนมปังที่อบออกมาอร่อยถูกใจแน่นอนนะคะ กับเมนูของขนมปังฟักทองธัญพืชนั่นเองค่ะ เป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ธัญพืชค่อนข้างหลากหลายเลยค่ะ ในสูตรนี้ก็คนที่ทำขนมปังไม่เป็นหรือมือใหม่เพิ่งหัดทำขนมปังก็สามารถทำได้เหมือนที่เล็กทำในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำ แต่ก่อนอื่นฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เล็กด้วยนะคะ คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ในทุกๆเมนูนั่นเองค่ะ วัตถุดิบในวันนี้นะคะ จะมีแป้งขนมปัง ตามมาด้วยน้ำตาลทรายขาวค่ะ ฟักทองนึ่งบดละเอียด นมผง ยีสต์แห้งชนิดหวานนะคะ เกลือชมพู ไข่ไก่เย็นเบอร์ 2 ค่ะ แช่เย็นนะ และตามมาด้วยนมสดรสจืดแช่เย็นเหมือนกันค่ะ ข้าวโอ๊ต อัลมอนด์บดละเอียด งาขาวงาดำคั่วให้หอมก่อนนำมาใช้นะคะ เนยละลายสำหรับทาขนมปังหลังที่อบเสร็จค่ะ นมสดรสจืดนะคะ ทาขนมปังก่อนเข้าอบ เนยเค็มค่ะ ในส่วนของธัญพืชวันนี้เราใช้เป็นเมล็ดฟักทองและเมล็ดทานตะวันอบนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ได้ส่วนผสมแล้วนะคะ ไปลงมือทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเติมแป้งขนมปังค่ะ วันนี้เล็กใช้ stand mixer เหมือนเดิมนะคะ จะได้ผสมได้ง่ายแล้วก็ไม่เหนื่อยด้วยเนาะ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมถนัดนวดมือก็นวดมือได้เหมือนกันค่ะ ทีนี้ก็ตามด้วยนมผงนะคะ วันนี้เล็กใช้เกลือชมพูนะคะ เหมือนเช่นเคยนะ เกลือชมพูเนี่ยจะต้องใส่แยกกับยีสต์นะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดยีสต์โดนเกลือโดยตรงเนี่ย ยีสต์จะตายนะคะ มันก็ใส่คนละฝั่งค่ะ ตามมาด้วยยีสต์ชนิดหวานนะคะ สำหรับตัวของเนื้อฟักทองบดละเอียดนะคะ ก็นำไปนึ่งหรือเข้าไมโครเวฟก็ได้ค่ะ แล้วก็บดให้ได้เนื้อละเอียดเนียนๆแบบนี้ แต่ที่สำคัญคือต้องพักไว้ให้เย็นก่อนนำมาใช้นะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ไข่ไก่นะคะ เล็กมักจะบอกคุณผู้ชมว่าให้ใช้เป็นไข่ไก่เย็นเนาะ เพราะว่าบ้านเราอากาศร้อนนะคะ ใช้ไข่ไก่เย็นแล้วก็นมสดเย็นแบบนี้ค่ะ จะช่วยยืดการทำงานของยีสต์ออกไปนะคะ ยีสต์ไม่ทำงานเร็วเกินไป ขนมปังเราก็จะกลิ่นไม่แรงนั่นเองค่ะ ใส่ส่วนผสมตามนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เปิด speed ตีที่ speed 4เนาะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ เดี๋ยวค่อยมาใส่ส่วนผสมอื่นๆกัน ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ ตอนนี้เล็กจะเติมงาดำแล้วก็งาขาวคั่วลงไปค่ะ ตามด้วยอัลมอนด์บดละเอียดนะคะ ข้าวโอ๊ตค่ะ และเนยเค็มนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเปิดเครื่องตีต่อนะคะ นวดขนมปังตรงนี้ไปอีก 20 นาทีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาขึงฟิล์มกันดูนะว่าตัวขนมปังเนี่ยได้ที่หรือยัง ใช้ speed 4 เหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้เรานวดขนมปังครบ 30 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวมาขึงฟิล์มดูเนาะ จริงๆในส่วนของขนมปังธัญพืชแบบนี้ค่ะ มันจะไม่ได้ฟิล์มบางขนาดนั้นนะคะ เพราะว่ามันมีส่วนผสมของพวกธัญพืชเนาะ มันจะทำให้ตัวขนมปังอะค่ะ ไม่ได้เหนียวขนาดนั้นที่สามารถขึงฟิล์มบางๆ ได้ฟิล์มประมาณนี้เล็กว่าโอเคแล้วใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะย้ายตัวโดนะคะ ไปใส่ในชามแล้วก็พักไว้ให้ขึ้นฟู2เท่าค่ะ ชามผสมนะคะ เล็กจะสเปรย์น้ำมันบางๆนะคะ จะทำให้ตัวโดขนมปังอะค่ะ มันจะได้ไม่ติดภาชนะเรามากนะ เวลาที่เรานำโดออกมามันจะได้ออกมาง่ายนั่นเองค่ะ จะเห็นว่าส่วนผสมค่อนข้างนุ่มนะคะ เห็นไหมคะว่าตัวขนมปังฟักทองของเราเนี่ยนุ่มนิ่มแบบนี้เลยค่ะ รับรองว่าออกมานุ่มอร่อยถูกใจแน่นอน รวบนะคะให้หน้าเขาเนียนๆนะ แล้วก็ใส่ชามผสมไว้นะคะ เดี๋ยวเล็กจะคลุมพลาสติกแรปนะคะ แล้วก็พักไว้ให้ขึ้นฟู2เท่าอยู่ที่1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งค่ะ หลังจากที่เราพักขนมปังให้ขึ้นฟู2เท่านะคะ วันนี้เล็กใช้เวลา1ชั่วโมงครึ่งเนาะ เวลาในการพักขนมปังก็ไม่ตายตัวนะคะ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิในวันนั้นๆนะคะ ก็ให้สังเกตตัวขนมปังเป็นหลักนั่นเองค่ะ ถ้าวันไหนคุณผู้ชมทำแล้วอากาศมันค่อนข้างเย็นเนี่ย ในการพักขนมปังเล็กแนะนำว่าไปพักไว้ในไมโครเวฟได้เลยนะคะ เพราะว่าไมโครเวฟเนี่ยค่อนข้างที่จะมิดชิดนะ แล้วก็ทำให้ตัวขนมปังขึ้นฟูได้เร็วนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราจะย้ายตัวขนมปังนะคะ ออกมาตัดแบ่งเนาะ วันนี้เล็กใช้ พิมพ์นะคะ ขนาดครึ่งหนึ่งของตัวพิมพ์ 450 กรัมเนาะ จะได้โลฟประมาณนี้ 3 โลฟนะคะ จะเป็นขนมปังแบบชิ้นน่ารักน่ารักไม่ใหญ่เกินไปค่ะ คุณผู้หญิงต้องชอบแน่เลยเพราะว่าชิ้นไม่ใหญ่มันทำให้เราทานง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ทานเยอะจนเกินไป เดี๋ยวเราจะชั่งขนมปังก่อนที่จะ ปั้นกลมนะคะ จะได้ตัวขนมปังที่ออกมา มีน้ำหนักเท่าๆกันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราต้องทดน้ำหนักตัวชามก่อนเนาะ โอเค เสร็จแล้วก็ นำขนมปังไปชั่งนะคะ ได้ 750 กรัมนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะตัดขนมปังเป็นชิ้นละ 250 กรัมค่ะ เห็นไหมคะว่าตัวขนมปังธัญพืชเนี่ยมันก็ค่อนข้างเหนียวนุ่มเนาะ ถ้าสูตรมันดีแล้วอะค่ะ ทำออกมายังไงก็เหมือนกันออกมาอร่อยแน่นอนนะคะ ตัดแบ่งเป็น3ก้อนนะคะ โอเค พอเราได้ขนมปังออกมาแบบนี้แล้วนะคะ ตอนนี้เล็กจะเก็บ ก้นลงแบบนี้ม้วนกลมนะคะ ทีนี้ขนมปังมันลูกใหญ่เราจะคลึงกลมแบบนี้มันก็จะยากเนาะ เพราะว่าอุ้งมือเรามันใหญ่ไม่พอกับตัวขนมปังนะคะ เพราะฉะนั้นคลึงกลมแบบนี้ก็พอค่ะ ใช้วิธีการเก็บรวบนะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่เล็กทำบ่อยมากเลยนะคะ เพราะว่าถูกใจมากเลยค่ะ เพราะว่าได้ทานขนมปังที่มีธัญพืชดีต่อสุขภาพแบบนี้นะคะ แล้วก็รสชาตินุ่มเหนียวนะคะ ถูกใจจริงๆค่ะ ถ้าเราทำเสร็จแบบนี้แล้วคุณผู้ชมทานไม่หมดนะคะ เข้าฟรีซได้เลยค่ะ ในการเก็บขนมปังด้วยการเข้าฟรีซเนี่ยก็เก็บได้นานหลายเดือนเลยนะคะ เวลาทานนี่เราก็แค่เอาออกมาพักให้คลายเย็น แล้วก็จะนำไปปิ้งนำไปอบนำไปย่างได้หมดเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าได้ขนมปังที่ออกมาหน้าตาตะมุตะมิแบบนี้ เตรียมผ้าขาวบางหรือพลาสติกนะคะ คลุมขนมปังไว้แบบนี้ไม่ให้เขาโดนอากาศนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวตัวหน้าขนมปังมันจะแห้ง เราพักขนมปังไว้ 15-20 นาทีแล้วเดี๋ยวค่อยมาขึ้นรูปกันค่ะ ไปพักขนมปังไป 15 นาทีนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาขึ้นรูปกันค่ะ ใช้ไม้กลิ้งเนาะ ยืดตัวแป้งออกนะคะ ในการใช้ไม้กลิ้งแบบนี้ค่ะ จะเป็นการไล่ลมนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวขนมปังเนี่ยเขาเนียนขึ้นด้วยค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านนะคะ รีดออกให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ที่ตัดขนมปังนะคะ ตัดออกให้เป็นเส้น ความหนาประมาณ 1 เซนถึง 1 เซนครึ่งนะคะ เราก็จะได้ขนมปังที่ มีเส้นยาวๆแบบนี้ เดี๋ยวต้องแยกออกด้วยนะ เสร็จแล้วพอเราได้ขนมปังที่ออกมาหน้าตาคล้ายๆปลาหมึกแบบนี้ เล็กจะบิดเกลียวนะคะ บิดเกลียวแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็จับให้เขารวมกันนะคะ ตอนนี้เราก็แค่ ม้วนค่ะ ก็จะได้ตัวขนมปังที่ออกมาหน้าตาแบบนี้เนาะ ตอนนี้ในส่วนของพิมพ์นะคะ จะต้องรองกระดาษไขนะคะ ตัวขนมปังก็จะได้ไม่ติดกับตัวพิมพ์นั่นเองค่ะ ในส่วนของ ความยาวนะคะ ก็พยายามทำให้มันเข้ากับขนาด พิมพ์ของเรานะคะ มันก็จะได้ขึ้นฟูออกมาตรงๆ ฟูด้านบนนั่นเองค่ะ ด้านข้างก็คือความยาวเสมอกับพิมพ์ขนมปังเราแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทำแบบนี้จนครบทั้ง3ชิ้นเลยนะคะ แล้วก็พักให้ขึ้นฟู2เท่าก่อนที่จะนำไปอบค่ะ เราพักขนมปังจนขึ้นฟู2เท่าแล้วนะคะ ตอนนี้เล็กจะทานมค่ะ การทานมสดบนหน้าขนมปังนะคะ จะช่วยให้ขนมปังอบออกมามีสีสวยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยให้ธัญพืชที่เราโรยบนหน้าขนมปังเนี่ยเขาติดได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ทาให้ทั่วๆแบบนี้นะคะ ด้านข้างด้วยนะ เสร็จแล้วนะคะ ธัญพืชเราก็โรยด้านบนได้เลยค่ะ นี่ขนาดยังไม่อบนะ น่าทานแล้วใช่ไหมคะ สูตรนี้อร่อยมากจริงๆนะคะ เล็กอยากให้ทุกคนได้ลองทำทานดูเนาะ มันเป็นแบบ ธัญพืชที่โฮลวีตแต่ยังมีความนุ่มอะค่ะ มันนุ่มนวลมากแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ โอเค โรยทั่วๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรานำขนมปังเข้าอบกันค่ะ ครบ 20 นาทีแล้วนะคะ ตอนนี้เรานำขนมปังออกจากเตาอบกันค่ะ โอเค สวยงามนะคะ ทีนี้ตอนที่เล็กอบไปประมาณ 15 นาทีนะคะ หน้าขนมปังเนี่ยมันเริ่มจะสีเข้มเนาะ เล็กก็จะเอาฟอยล์นะคะ คลุมหน้าขนมปังไว้นะคะ ก็จะอบจนครบ 20 นาทีนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นการอบขนมปังก็จะต้องคอยสังเกตด้วยนะคะ บางวันเนี่ยอุณหภูมิอาจจะสูงเร็วกว่าปกตินะคะ ก็นำฟอยล์นะคะ คลุมหน้าขนมไว้ก็จะได้ขนมปังที่สีไม่เข้มเกินไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เล็กก็จะทาหน้าขนมปังด้วยเนยละลายนะคะ การทาหน้าขนมปังหลังจากอบเสร็จทันทีจะช่วยให้หน้าขนมปังไม่แห้งนะคะ แล้วก็มีความเงางามสวยงามด้วยค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขนมปังฟักทองธัญพืชนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวเลยจะให้ดูเนื้อขนมปังด้านใน ตอนนี้เดี๋ยวขอแกะขนมปังแล้วพักไว้ให้เย็นซะก่อนค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปค่อยกลับมาดูนะคะ โอเค ตอนนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ฝากคลิปของขนมปังฟักทองธัญพืชไปด้วยนะคะ เรายังเจอกันใน EP ต่อๆไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนกับเล็กและที่นี่ ChefLek Official สวัสดีค่ะ